สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 มีนา 58 นะครับ โจทย์บอกว่าให้ R แทนเซตของจำนวนจริง ถ้ากำหนดเอกภพสัมพัทธ์คือเซตของ x ที่เป็นสมาชิกของจำนวนจริง โดยที่ x มากกว่า 1 แต่น้อยกว่า 2 px แทน 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ4น้อยกว่า 0 qx แทน x กำลัง2มากกว่า absolute x กำลัง2ลบ4พิจารณาข้อความต่อไปนี้นะครับ ก็มีข้อกอไก่ for all x px แล้ว sum x ของ px และ qx มีค่าความจริงเป็นจริง ข้อขอไข่ sum x qx แล้ว all x px มีค่าความจริงเป็นเท็จ ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับ ก็ข้อนี้คงจะต้องแก้หา p แก้หา q แล้วตอนนี้ universe เรารู้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์มาแก้หาที่ p ก่อนแล้วกัน โอเค น่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้ดีกว่า โอเค px คือ 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ4แล้วน้อยกว่า 0 ถ้าแยกตัวประกอบก็คือ 3x x แล้วก็ 2 2 ลบ บวก น้อยกว่า 0 ลงเส้นจำนวนก็คือลบ2ส่วน3แล้วก็ 2 บวกลบบวกก็คงจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน qx วิธีการแก้ของ qx ตัวนี้มันเป็น x กำลัง2มากกว่า absolute x กำลัง2ลบ4ยังบอกว่าเพียงย้ายข้างเป็น absolute x กำลัง2ลบ4นะ สลับข้าง แล้วน้อยกว่า x กำลัง2แปลว่ามันคือ x กำลัง2ลบ4น้อยกว่า x กำลัง2มากกว่าลบ x กำลัง2แบบนี้ถูกไหมครับ แล้วเราก็แยกเป็นและธรรมดาเลยนะ เพียงแค่เปิด absolute ธรรมดา จริงๆ ถ้าใครอยากใช้วิธียกกำลัง2สองข้างก็ได้ข้อนี้ เพราะว่าไอ้ก้อนนี้ก็เป็นบวกแล้วก็ก้อนนี้ก็เป็นบวกจะใช้ยังไงก็ได้ แต่อันนี้พี่แบงค์ทำแบบธรรมดาธรรมดาให้ดูนะครับ ซึ่งตัวนี้ x กำลัง2น้อยกว่า x กำลัง2อันนี้ก็คือลบ4น้อยกว่า0ซึ่งเป็นจริงตอบฝั่งนี้คือ r แปลว่าฝั่งนี้ไม่ต้องสนใจ ส่วนฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ถ้าเราย้ายข้างกลับมาก็คือกลายเป็นลบ 2x กำลัง2แล้วก็บวก4น้อยกว่า0แปลว่า x กำลัง2ลบ2มากกว่า0ถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าหากว่าพี่แบงค์แก้ต่อมา มันก็คือกลายเป็น x ลบ root 2แล้วก็ x บวก root 2ป่ะ แล้วก็มากกว่า0อยู่อ๋อขอโทษครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราลงเส้นจำนวนไป <coughs> มันก็เลยกลายเป็นลบ root 2แล้วก็ root 2อ่ะ เป็นช่วงนี้ โอเคไหม หลังจากนั้นยังไงต่อดี หลังจากนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้ P แล้ว แล้วก็รู้ Q แล้วด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง โอเค ทีนี้เราก็เลยเอามาเช็คกับที่ universe ข้อกอไก่ All x px ไหม all x px เป็นจริงไหม เราบอกว่า all x px คือการที่หมายความว่า universe ทุกตัวเอาลงมาใช้ในนี้ในตัว p ได้หมดเลยไหม ปรากฏว่า universe ของเราอ่ะคือ 1 ถึง 2 แปลว่า universe ของเราเนี่ย ถ้าเราเลือกตัวไหนมาใช้ก็ตาม มันก็ยังอยู่ในเส้นสีน้ำเงินหมดเลย แปลว่าตัวนี้เป็นจริง ส่วนตัวนี้ sum x px และ qx เมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า p ใช้ตัวไหนก็ได้ใช่ไหม แต่ทีนี้ qx ล่ะยังบอกว่าเราเป็น 1 ถึง 2 root 2มีค่า 1.4 นะครับ ก็เลยเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าพี่แบงค์เลือก x ตัวที่อยู่เกิน root 2ขึ้นมา เช่นบอกว่าเป็น root 3มันก็ใส่ลงมาตัวนี้มันคือ root 3ทั้งคู่เนี่ย ไอตัว p ก็เป็นจริงตัว q ก็เป็นจริง for some ขอเจอแค่อย่างน้อย 1 ตัว ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าเราเจอ root 3ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นจริงอีก จริงแล้วจริงก็ได้จริง แปลว่าข้อนี้ถูก ส่วนข้อขอไข่เมื่อกี้เราก็บอกแล้วว่า sum x qx ถ้าเราใช้ root 3ลงไป ตัวนี้จะจริง แล้วก็เอา x px ก็เป็นจริงอยู่ ดังนั้นนั่นหมายความว่าตอนนี้มันก็เป็นจริงแล้วจริง ซึ่งปรากฏว่าต้องได้จริง แต่โจทย์บอกมาว่ามันมีค่าความจริงเป็นเท็จ แปลว่าข้อนี้ผิด ดังนั้นจึงเฉลยว่าข้อนี้กถูกขอผิดนะครับ ก็ข้อนี้ใช้ universe ในการลงมาเช็คเฉยๆ แล้วก็เช็ค for all for some ให้ดีนะครับ